ก็วันนี้ผมก็ได้ชวน ออกมาเที่ยวจนได้เลยนะ
อืม
ก็ต้องมีเขินๆอายๆกันบ้างนะ
เขาว่าผู้คนเยอะจริงๆนะ
ใช่ผู้คนตอนเย็นก็เยอะมากเลยนะพี่ ก็เดี๋ยวผมพาเดินรอบสักรอบหนึ่งเองดีเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันเลยเฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาพี่ประตู พี่ประตูไปทำอะไร ท่านชาย ดูพี่ประตูทำ
เจ้าทำยังไงกันเจ้าขึ้นสิ ไม่รู้ข้าทำอะไรอยู่ ข้าจำไม่ได้เดี๋ยวมันล้มใช่เลย
โอ้พี่ประตูแย่แล้ว ไหวไหมพี่ประตู
เอาเรื่องนะ
เฮ้ย หนักนะใช่นะเป็นประตูประตูเหล็กเลยนะ
เจ้ามาทูไหวอยู่แล้ว
ป้าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อเลยกันก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นสวยมากนะพี่พี่ เดี๋ยวเราจะพาเดินเล่น
เจ้ามาทูจะไปไหนเลย
อยากลองไปเตะบอลไหมครับ
ข้าไม่รู้
ดูพี่ปะทูละเดินเก๊กเลยนะฮะ อืม เลชิถือเลย เลชิถืออยากจะดูอัน
นี่ละ
เล่นเล่นเลยพี่ปะทู ลุกขึ้นนะครับลุกขึ้น ยืนกับท่านชายนะครับ ใช่ครับมายืนกับท่านชายนะครับ เห็นนะ ไป เราไปเดินเล่นกันต่อท่านชายอยากไปไหนแล้วครับ
ข้าทางนู้น
ทางนู้นแล้วพี่ปะทูทางนู้น ตกลงผมจะตามใครดีเนี่ย พี่เหมือนพี่ปะทูตื่นเต้นนะวิ่งเล่นคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับผีนะทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาท่านชายแล้วก็พี่ปาทูเนี่ยไปเดินเล่นที่สนามบอลนะก็จะพาเขาไปเดินเที่ยวไปเดินเล่นนะพี่ๆไปชมบรรยากาศข้างนอกนะที่สวยมากเดี๋ยวผมจะพากันไปดูครับผม
ก็ครับสวัสดีพี่พี่เอฟ ซีทุกคน
มาเลยท่านชายครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านชายกับพี่ปาทูเนี่ยเดินให้ทั่วเลยนะ เดินไปแล้ว ก็เหมือนเขาจะขึ้นๆอายๆนิดนึงนะ ผม จะไปฟังไหนก่อนนะครับท่านชาย อ๋อไปดูสาว ไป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 ครับ ก็เหมือน จะมีเด็กเยอะมากนะครับก็ มันจะมาเตะบอลนะ
โอ้
ไปแล้วครับท่านชาย
นี่ไม่พูดคนมาเยอะแบบนี้นะ
คนอ๋อเป็นแบบคนมาเล่นบอล เหมือน คนจะเยอะมากนะ ก็จะพาท่านเนี่ยเดินเล่นเดินเที่ยวกันก่อน โอ้โห ก็จะพาเดินเล่นให้ทั่วนะก็เหมือนจะมีผู้คนเยอะมาก ดูก็เป็นช่วงบรรยากาศ ตอนเย็นนะครับผม คนเยอะมากนะ ฝั่งนู้นก็ อืมเยอะมาก เหมือนมีคนมาเล่นบอลนะมันก็ บรรยากาศดีนะ เดี๋ยวเราจะไป หา ท่านชายแล้วก็ พี่ปลาทู พี่ปลาทูไปไหนพี่ ท่านชายว่าไงครับท่าน
ข้าว่าสนุกดีเนี่ย
สนุกดีนะ ก็ ต้นไม้นี่ก็ใหญ่
ทำไมตรงนี้เจ้าของ
มีเจ้าของเหรอ อ๋อมันใหญ่มากน่ากลัวมากนะพี่พี่ ไปท่านชายไปเราเดี๋ยวเราไปนู่นกันนะไปเดินเล่นฝั่งอีก ใช่เราไปเดินเหยียบหญ้ากันสักหน่อยกันอีก ท่านชายอยากลองเตะบอลไหมครับ
จะฆ่าไป ลูกเจ้านี่
อุ้ย เฮ้ย อ๋อแล้วน้องมาจะต่อสู้กันแล้วให้ ท่านชายเดินเที่ยวเดินเหยียบหญ้าก่อนแล้ว นานๆที่แบบท่านชายจะมานะส่วน หาได้ยากมากนะ ปกติเนี่ยท่านชายกับพี่ปลาทูเนี่ยจะไม่ออกไปไหนเลยนะพี่พี่ก็จะอยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่ในบ้านหรือว่าอย่างเงี้ยนะ ก็วันนี้ผมก็ได้ชวน ออกมาเที่ยวจนได้เลยนะ
เจ้ารู้
ก็ต้องมีเขินๆอายๆกันบ้างนะ
เขาว่าผู้คนเยอะจริงๆนะ
ใช่ผู้คนตอนเย็นก็เยอะมากเลยนะพี่พี่ ก็เดี๋ยวผมพาเดินรอบสักรอบหนึ่งเองดีเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันเลยเฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาพี่ปลาทู พี่ปลาทูไปทำอะไร ท่านชาย ดูพี่ปลาทูทำ
เจ้าทำยังไงกันเจ้าขึ้นสิ ไม่รู้ข้าทำอะไรอยู่ ข้าจำได้เดี๋ยวมันลงใช่เลย
โอ้พี่ปลาทูแย่แล้ว ไหวไหมพี่ปลาทู หนักนะใช่นะเป็นประตูประตูเหล็กเลยนะ
เจ้ามาทูไหวอยู่แล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อเลยกันก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นสวยมากนะพี่พี่ เดี๋ยวเราจะพาเดินเล่น
เจ้ามาทูเจ้าไปไหนเลย
อยากลองไปเตะบอลไหมครับ ดูพี่ปลาทูแล้วเดินเก๊กเลยนะฮะ เลชิถือเลย เลชิถืออย่าแต่ดูอัน เล่นเล่นเลยพี่ปลาทู ลุกขึ้นนะครับลุกขึ้น ยืนกับท่านชายนะครับ ใช่ครับมายืนกับท่านชายนะครับ ให้นะ ไป เราไปเดินเล่นกันต่อท่านชายอยากไปไหนแล้วครับ
ข้าทางนู้น
ทางนู้นแล้วพี่ปลาทูทางนู้น ตกลงผมจะตามใครดีเนี่ย พี่เหมือนพี่ปลาทูตื่นเต้นนะวิ่งเล่น แบบ ตื่นเต้นนะเป็นพิเศษนะพี่ปลาทูวิ่งเล่นไปนู่น ท่านชายก็เราเดินมาเที่ยวนี้ เราพาพี่โยมมาเดินเล่นเอ้ย ท่านชายกับพี่ปลาทูพูดผิดนะ
เอ้ยข้าอยู่นี่ดูดีกว่านะลุง
อะไรครับ
ข้าอยู่นี่ดูดีกว่า
ได้ครับนี่นะเป็นวิวบรรยากาศตอนเย็น ก็คือสวยมากนะพี่พี่
เถอะเริ่มมืดแล้วใช่
กลับเหรอ
ข้าไม่ค่อยออกนอกบ้านเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ปกติเขาเนี่ยพวกเขาแบบพวกท่านจะไม่เดินออกมา ผมก็ชวนได้เดินออกมาเที่ยวมาเล่นนะ
ตอนนี้บรรยากาศมันก็ดี
ใช่ บรรยากาศดีมากเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะ กลับกันนะ
ข้าคิดว่าบรรยากาศมันเป็นไงนะ ให้ข้ามันดูภายนอก
บรรยากาศดีนะทุกคนตอนเย็นแบบนี้ ก็ได้เดินเที่ยวมาเดินเล่นกันนะ ก็มี คนเล่นบอลเยอะมากเลยนะ ช่วงเย็นๆแบบนี้ก็
เฮ้ยใครใครวะ
อะไรครับ ใจเย็นนะเหมือนเขาจะเจอไก่นะ พี่ปะทูไม่เอาพี่พี่ปะทูไก่เขา โอ้พี่ปะทูจ้องแล้วนะครับ ไก่นะไม่ได้เลยนะไก่ชาวบ้านพี่ๆเดี๋ยวเราก็ต้องขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะพี่ๆก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะก็พาท่านชายกับพี่ปะทูเนี่ยมาเดินเที่ยวเล่นกัน สนามบอลนะมันก็มา มาเที่ยวเปิดโลกภายกว้างนะ แบบมา มาเปิดหูเปิดตานะครับผมปกติเนี่ยท่านสองคนเนี่ยจะไม่ออกจากบ้านนะก็จะอยู่แต่ในบ้านเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะต้องขอตัวลาพี่ เอฟ ซีด้วยสวัสดีครับ